อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามไปยังนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ นักเรียนค่ะ Good afternoon everybody. How are you today? สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คำว่า how are you today แปลว่าอะไรคะ แปลว่า เป็นอย่างไรบ้าง เวลาตอบตอบว่าไงเอ่ย ทุกคนน่าจะมีคำตอบในใจละ I'm fine, thank you, and you ใช่ไหมคะ I'm fine แปลว่าสบายดี Thank you แปลว่าขอบคุณที่ถาม and you แล้วคุณล่ะสำหรับครูเดียนะคะก็คือ I'm fine, thank you ฉันก็สบายดีเหมือนกันขอบคุณนะอ่านักเรียนคะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปการสอนภาษาอังกฤษของชั้นป .สาม ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่สองแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูเริ่มเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวยุบหน้าจอครูเดียไว้เล็กๆก่อนนะ อ่ะ นักเรียนตกใจครูมาแบบเต็มจอมา <laughs> ต่อนะคะหนึ่งนักเรียนขานักเรียนเตรียมหนังสือนะลูกนะ เตรียมหนังสือเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะขอดูที่หน้าจอก่อนก็ได้ หรือยังไงนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ถ้าเตรียมหนังสือไว้เราก็จะได้ดูในหนังสือไปด้วย เผื่อบางทีหน้าจออาจจะเล็กเกิน อาจจะมองไม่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 ชัดนะคะอ่าโอเค พร้อมนะคะ Are you ready? Are you ready? พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตอบว่าไงนะ Yes ถ้ายังไม่พร้อมตอบไงคะ No ไม่พร้อมค่ะครูเดีย ต้องพร้อมสิ ถ้าเราเปิดคลิปแล้วแสดงว่าเราพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ Open your book page twenty-nine. Open your book page twenty-nine. twenty-nine เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้า นะคะ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ Study more กิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้หน้านี้นะคะ One, listen and say. Listen and say แปลว่าอะไรเอ่ย Listen ฟัง and แปลว่าและ say แปลว่าพูดนะคะ Listen and say อ่ะดูบรรยากาศของหน้านี้หน่อยสิ มันคือภาพอะไร คือภาพอะไรคะ คือภาพของสถานที่คล้ายๆ เหมือนเป็นที่ขายอาหารใช่หรือเปล่าคะเพราะมีอาหารวางเรียงรายอยู่ มีโต๊ะคนกำลังรับประทานอาหาร มีคนยืนรออยู่ที่เคาน์เตอร์ ที่ซื้ออาหารอยู่ใช่ไหมคะอ่าที่นี่นะคะคือ school canteen school canteen ดูที่ป้ายสีม่วงๆตรงนี้เลยค่ะ school canteen S C H O O L C A N T E E N S C H O O L school แปลว่าโรงเรียน C A N T E E N canteen แปลว่าโรงอาหาร โอเคไหมคะ แสดงว่าตรงนี้คืออะไร school canteen โรงอาหารในโรงเรียนค่ะอ่าโรงอาหารในโรงเรียนในหนังสือเล่มนี้นะ ในโรงเรียนนี้ค่ะ มีอาหารให้เลือกมากมายเลยสำหรับอาหาร น่าจะเป็นมื้อเที่ยงเนาะ ถ้าเราอยู่โรงเรียนเนี่ย อาหารที่มื้อหลักเลยสำหรับที่โรงเรียนคือมื้อเที่ยง เพราะมื้อเช้าบางทีเราทานมาจากที่บ้านละ ส่วนมื้อเย็นเรากลับไปทานที่บ้านอยู่แล้ว โอเคนะคะ ตรงนี้ที่ป้ายสีเหลืองค่ะ Today's menu Today's menu แปลว่าอะไรคะ Today แปลว่าวันนี้ เติม s เข้าไป ก็คือย่อมาจากคำว่า is เมนูแปลว่ารายการอาหาร Today's menu รายการอาหารวันนี้ อันแรกค่ะ F R I E D R I C E fried rice fried rice แปลว่าอะไรคะ fried rice แปลว่าข้าวผัด เออ ต่อไปค่ะ อีก อีก อีกอาหารหนึ่ง S P A G H T E E I S P A G H T E E I spaghetti spaghetti แปลว่าอะไรคะ สปาเกตตี้ค่ะ แปลทับศัพท์ได้เลยตรงนี้นะคะ ต่อไป V E G G I E S O U P V E G G I E S O U P veggie soup veggie soup แปลว่าซุปผักค่ะ แปลว่าซุปผักนะคะ ซุปผักตรงนี้ก็คือแกงเลียงบ้านเราแหละค่ะ ที่ใส่ผักเนาะ อ่า ต่อไป M E A T M E A T meat meat คืออะไรคะ meat ก็คือเนื้อ เนื้อนะคะ เนื้อ ต่อไป ต่อไป C H O C O T A B E D O N U T อีกครั้งนะคะ C H O C O L A T E D O N U T chocolate donut ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ เวลาออกเสียงภาษาอังกฤษคือออกเสียงว่า chocolate chocolate donut อ่า แปลคือแปลตามตัวเลยค่ะ โดนัทช็อกโกแลต โดนัทช็อกโกแลต ต่อไป B A N A N A S อืม มี S ด้วย แสดงว่ากล้วยมันไม่ใช่อันเดียวใช่ไหมคะ bananas bananas แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ากล้วย นี่คือรายการอาหาร ของโรงอาหารของโรงเรียนนะคะ fried rice ข้าวผัด spaghetti ก็คือสปาเกตตี้ veggie soup ซุปผัก meat เนื้อสัตว์ chocolate donut ก็คือโดนัทช็อกโกแลต bananas ก็คือกล้วย โอเคไหมคะ หน้านี้นะคะจะประมาณว่าเด็กๆพวกนี้ค่ะมาทานอาหารกันในโรงอาหาร และต้องเลือกที่จะรับประทานอาหารที่ตัวเองชื่นชอบสำหรับมื้อเที่ยงนี้ โอเคไหมคะ ตรงนี้นะคะเป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นกล่องข้อความของพ่อครัวคนนี้ค่ะ ที่เขาจะถามเด็กๆนะคะ ดูสิพ่อครัวถามว่าอะไร พร้อมยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะนักเรียนคะ <laughs> พร้อมนะ นี่พ่อครัวถามนะ ดูที่ลูกศรเลยค่ะ What are you going to have for lunch? What are you going to have for lunch? What are you going What are you going คือประมาณว่า พวกคุณเนี่ยจะเอาอะไร to have for lunch สำหรับมื้อเที่ยงนี้ lunch lunch นะคะ What are you going to have for lunch? อ่า คุณจะกินอะไร คุณจะเลือกทานอะไรสำหรับมื้อเที่ยงนี้ What แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ Lunch แปลว่า อาหารเที่ยง have for lunch ก็คือจะกินจะรับประทานอาหารอะไรมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ อ่าดูค่ะ เด็กใส่เสื้อสีส้มยืนหันหลังตรงนี้ เขาบอกว่า spaghetti and a banana อ่าเด็กใส่เสื้อสีส้มนี้เลือกทานอะไรเอ่ย spaghetti and a banana เลือกอะไรคะ สปาเกตตี้แล้วก็กล้วยค่ะ a banana แสดงว่าเขาต้องการกล้วยแค่กี่อันคะ มี a ด้วย แค่หนึ่งอันเท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่ไหม ถ้ามากกว่าหนึ่งเนี่ย เขาก็เติมมาเลยว่าจะเป็น two bananas หรือ three bananas ใช่ไหมคะ ซึ่ง banana ต้องเติม s เพิ่ม แต่สำหรับคำนี้คือ a banana ก็คือกล้วยแค่อันเดียว เขาจะเอาสปาเกตตี้แล้วก็กล้วยนะคะ ส่วนนักเรียนดูตรงนี้นะคำว่าสปาเกตตี้ทำไมไม่มี s ทำไมไม่มี a คะครูเดีย ทั้งที่เป็นชื่ออาหารเป็นคำนามเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำว่าสปาเกตตี้เป็นคำที่เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะมีนิดเดียวมีมาก ก็ไม่ต้องใส่ a นะคะ แล้วก็ถ้ามากกว่าหนึ่งก็ไม่ต้องเติม s เพิ่ม รูปของคำว่าสปาเกตตี้จะคงรูปเดิมนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นนามนับไม่ได้ ส่วนกล้วย banana เป็นนามนับได้ ถ้ามีแค่หนึ่งเดียวจะเป็น a banana หรือ one banana แต่ถ้ามากกว่าหนึ่ง banana นี้ต้องเติม s เพิ่มเข้าไป โอเคไหมคะ นี่ทบทวนความรู้เดิมนะคะ ต่อไปดูที่เด็กผู้หญิงคนนี้สิคะ ใส่เสื้อสีชมพูกระโปรงสีเหลืองคนนี้นะคะ ดูสิเขาสั่งอะไร I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you? อ๋อนะคะ I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you? อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้พูดว่า ฉันเนี่ยจะกินข้าวผัดนะ ฉันต้องการข้าวผัดจะกินข้าวผัด แล้วก็โดนัทช็อกโกแลต What about you? แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะคือถามคนนี้ค่ะ นี่ครูเดียครูเดียอธิบายผิดแล้วค่ะ มาอธิบายเสื้อสีส้มก่อนที่จริงต้องเป็นเสื้อสีชมพูพูดก่อนใช่ไหมคะ ขอโทษนะนักเรียนนะ อันเอาใหม่ เอาใหม่เลย พอพ่อครัวถามปุ๊บ เด็กใส่เสื้อสีชมพูจะเป็นคนตอบก่อนว่า I'm going to have fried rice and a chocolate donut. What about you?
ฉันจะทานข้าวผัดและโดนัทช็อกโกแลต ข้าวผัดเนี่ยเขาต้องทานแค่จานหนึ่ง แล้วก็ช็อกโกแลตโดนัทก็แค่ชิ้นเดียว ช็อกโกแลตโดนัทนี่จะเป็นสิ่งที่เป็นนามนับได้นะคะ เขาใส่ a นำหน้า a chocolate donut ก็คือเขาต้องการโดนัทแค่ชิ้นเดียว What about you? แล้วคุณล่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ถามเด็กเด็กใส่เสื้อส้มค่ะ เด็กใส่เสื้อส้มก็บอกว่า spaghetti and a banana ฉันเนี่ยก็จะเอาสปาเกตตี้แล้วก็กล้วยหนึ่งอัน โอเคไหมคะมาดูด้านล่าง นี่นี่คือบทสนทนา ระหว่างพ่อครัว เด็กใส่เสื้อสีชมพูคนนี้ แล้วก็เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีส้มคนนี้นะคะ ต่อไปมาดูด้านล่าง เป็นรูปที่เด็กกำลังรับประทานอาหาร นี่คือบรรยากาศของของอะไรเอ่ย ของ school canteen ก็คือบรรยากาศของโรงอาหารของโรงเรียนค่ะ มีอาหารให้เลือกมากมายเลย มีอะไรบ้างนะ อ่าดูที่ป้ายสีเหลืองๆเลยค่ะ Today's menu ก็คือรายการอาหารวันนี้ Fried rice ข้าวผัด Spaghetti สปาเกตตี้ Veggie soup ซุปผัก Meat เนื้อสัตว์ Chocolate donut ก็คือโดนัทช็อกโกแลต Bananas ก็คือกล้วย โอเคไหมคะ ยังไงถ้าเกิดครูพูดเร็วหรือฟังไม่ทันยังไง เปิดดูคลิปอีกสักรอบนะลูกนะ ดูซ้ำได้นะคะ อ่า ต่อไปมาดูรายการอาหารค่ะ Open your book page thirteen. Open your book page thirteen. อ่า thirty thirty ขอโทษ ขอโทษผิด thirty thirty เท่าไหร่เอ่ย thirty สามสิบนะ เปิดหน้าถัดไปค่ะ หน้าที่สามสิบคราวนี้จะเป็นชื่อของรายการอาหารนะคะ ชื่อของรายการอาหาร Ask and answer ถามและก็ตอบคำถาม ที่จริงถ้าเราได้มาเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ จะให้จับคู่แล้วก็ถามเนาะว่านักเรียนต้องการจะทานอาหารชนิดไหนบ้างในหน้านี้นะ อ่ามาดูค่ะ รายการอาหารโอ้โหน่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเธอเชื่อไหมครูชอบทุกอย่างเลยค่ะนักเรียนชอบอะไรบ้างเอ่ยครูกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ในมื้อเดียวกันครูกินได้หมดเลยค่ะในหน้านี้ <laughs> ได้นักเรียนค่ะอ่าต่อค่ะ ดูในรูปภาพมีอาหารอยู่กี่ชนิดคะประมาณเท่าไหร่แปดเก้าเก้าเนาะเก้าชนิดค่ะอ่าดูค่ะชนิดแรก ชนิดแรกนี่เลย สะกดตามครูเดียนะคะ สะกดตามนะคะ นี่คือชื่อเรียกของตัวอักษรแต่ละตัวในภาษาอังกฤษเนาะนี่คือตัว F F ตัว R ตัว I ตัว E ตัว D ตัว R ตัว I ตัว C ตัว E นี่คือชื่อเรียกของมันเฉยๆนะไม่ใช่เสียง ถ้าเสียงเนี่ยตัวนี้ต้องต้องออกเสียงว่า F R I แอใช่ไหมคะ D R I K แอใช่หรือเปล่าคะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นตัวเรียกของมันนะคะ ก็จะเรียกแค่ แค่นี้นะ อ่ะสะกดตามค่ะ F R I E D R I C E F R I E D R I C E fried rice fried rice ข้าวผัด อ่ะต่อไป S P A G H T E E I S P A G H T E E I spaghetti spaghetti ก็คือสปาเกตตี้ V E G G I E S O U P V E G G I E S O U P veggie soup veggie soup ก็คือซุปผัก แกงเลียงบ้านเราอะค่ะ ต่อไป a S A N D W I C H a S A N D W I C H a sandwich a sandwich แปลว่าอะไรคะ แซนด์วิชหนึ่งชิ้น แซนด์วิชเป็นนามนับได้ค่ะ นับได้หนึ่งชิ้น fried rice เป็นนามนับไม่ได้ สปาเกตตี้เป็นนามนับไม่ได้ veggie soup ก็เป็นนามนับไม่ได้ ไม่ต้องมี a นำหน้า และไม่ต้องมี s ต่อท้ายถ้าเกิดว่ามีมาก ส่วนแซนด์วิชเป็นนามนับได้ ถ้าชิ้นเดียวต้องมี a นำหน้า ถ้าหลายชิ้นตัด a ออกแล้วค่อยเติม es ต่อท้าย โอเคนะคะ ต่อไปดูอาหารชนิดต่อไปค่ะ a C H O C O L A T E a C H O C O L A T E D O N U T D O N U T A chocolate donut a chocolate donut แปลว่าอะไรคะ ช็อกโกแลตโดนัทหนึ่งชิ้น เพราะอะไร เพราะมี a นำหน้า ช็อกโกแลตโดนัทเป็นนามนับได้ โอเคนะคะ ต่อไป A B A N A N A A B A N A N A a banana a banana แปลว่าอะไรคะ กล้วยหนึ่งอัน กล้วยหนึ่งอันนะคะ A N O R A N G E A N O R A N G E an orange an orange แปลว่าอะไรคะ ส้มหนึ่งผล ทำไมเป็น an ล่ะคะ เพราะคำว่า orange เป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระ เลยต้องใช้ an นำหน้า ใช่ไหมคะ เพราะตัว O เป็นสระในภาษาอังกฤษ ต่อไป A N A P P L E A N A P P L E an apple an apple แปลว่าอะไรคะ แอปเปิลหนึ่งผลนะคะทำไมเป็น an คะ เพราะคำว่า apple เป็นตัว A นำหน้าคำศัพท์คำนี้ ซึ่ง A เป็นสระในภาษาอังกฤษนะ